and the second time use stand up okay mm -hmm. And talk, and shout and talk, and the and talk, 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 and To and talk, and the song. We will We will about the word, Okay? Okay Okay what is, what is, what is?

เบียดใช่ไหมคะเบียด <Yeah. S 1> อีกข้างหนึงของเบคือโตะใหู้กน,นืไ่ด้ะด่านนกระด,ด,ดานเลย,ย okay. อน,ยนะะอเลยอ๋อืาไ้ได้บัตรอันไหน,นะคะใครได้บัตรไน,นะคะนะคะใครได้อันไหนดูนสิ कोई बात नहीं The, นะคะ The next step นะคะ r e w i l l play game โอเคในนี้นะคะในซองของครูก็จะมีก็จะมีกลุ่มประโยคต่างๆนะคะคุณครูไม่ได้เรียงทั้งหมดนี้จะมี6ประโยคแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มจะได้6ประโยคนะคะด้านหลังของของของบัตรนะคะลูกก็จะมีตัวเลขนักเรียนเรียงเลยนะคะข้อที่1ลูกกเรียงประโยคให้เสร็จตามด้วยประโยคที่2จนจบด้วยประโยคที่ หก <6. S 2> oh. อย่าลืมว่าจะต้องมีประธานการิยาแล้วก็กรรมนะคะการเขียนประโยคบอกเล่านะคะเดี๋ยวเราจะให้เวลา10นาทีนะคะกลุ่มไหนเสร็จก่อนก็คุณครูจะให้รางวัลพิเศษถ้าเสมอคุณครูคก็มีรางวัลให้นะคะ Are you ready Yes ready อ่านนะคะช่วยกันเปิดซองเลยคะ่ะเปิดซองเลยเรียมเลยเ ดูหมายเลขก่อนเรียนพ l e a s e p l ล a กเหลือตัวคือวหนสองตวกั้ไม่ต้องสงใจรูปทำต่อเลยค่ะทำต่อไหนคุประโยคที่เดินะ เราเล่นเกมเมื่อกี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะได้คนละหนึ่งหนึ่งใบนะคะแล้วก็ทำถ้านักเรียนไม่เข้าใจาก,ก็ปรึกษาเพื่อนในกลุ่มได้เลยนะคะโอเคนักเรียนเป็นไงบ้างคะ Are you finish this exercise Are you finish e d Yes โอเคหลัาจกที่เราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากเลิกเลิกคลาสนะคะ Finish the class นักเรียนก็ส่งงานให้คุณครูนะคะต่อไปนะคะเรามาสรุปวันนี้ที่เราได้ความรู้ความรู้เรื่องอะไรครับวันนี้ Sense อะไรคะ Sense อะไรคะ Sense แทนก็คือการเขียนรูปประโยบบอกบอกเล่าใช่ไหมคะประโยคบอกเล่าเรื่องอะไรคะ Body ดี้ค่ะรูปวนประโยคบอกเล่าจะต้องมี subject ประทัค่ะ ไหนลองแต่ประโยคสักท้าย He has g ท t m i วันนี้เราเรียนครบนะคะเรียบร้อยให้นักเรียนนะคะกลับไปทบัวนเรื่องการเขียนประโยคโอเคโอเค finish class อาหน้าบอกชชดค่ะ p ล e a s e <start> s ค a n Thank you t e a c h y see you next time บาย bye, bye.